ทุกคนมีเรื่องอะไรที่ตัวเองรู้สึกเสียดายกันไหมคะ เช่น เสียดายที่เริ่มอ่านหนังสือสอบช้าไป หรือเสียดายที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจเรียนตั้งแต่ต้นเทอม วันนี้เราจะพาทุกคนไปฟัง 5 เรื่องที่คนอายุมากขึ้นส่วนใหญ่เสียดายที่ไม่ได้ทำ ทั้งนี้ก็มีเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ แต่เรื่องที่เราจะยกมามี 5 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 เสียดายที่ไม่ดูแลสุขภาพร่างกาย ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเข้าใจเลยค่ะ คนเรายิ่งอายุมากขึ้น ร่างกายก็ยิ่งเสื่อมลงเรื่อยๆ แต่ก่อนที่เราสามารถปีนวิ่งหรือกระโดดได้ แต่เมื่ออายุมากขึ้น เราก็ยิ่งทำสิ่งต่างๆได้น้อยลง อาจจะมาจากการที่กระบวนการทำงานของร่างกายทำงานแตกต่างจากเดิม หรือมาจากเหตุผลอื่นๆ แต่สุดท้ายไม่ว่าใครก็อยากมีสุขภาพที่ดีค่ะ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เราจะเสียดายที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกายตั้งแต่เนิ่นๆ เรื่องที่ 2 เสียดายที่กลัวที่จะทำสิ่งต่างๆ ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่ทุกคนจะมีความกลัว อย่างเราเราก็มีความกลัวกับหลายๆเรื่อง บางครั้งเราหรือทุกๆคนก็กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวความผิดพลาด กลัวการโดนตัดสิน จนบางครั้งเราเลือกที่จะไม่ทำมัน จนมาวันหนึ่งที่เรามีโอกาส แต่โอกาสนั้นน้อยมากๆ ที่จะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเพราะการมีข้อจำกัดที่มากขึ้น ทั้งเรื่องร่างกาย เรื่องเวลา หรือเรื่องอื่นๆที่เข้ามา โอกาสที่จะทำสิ่งต่างๆนั้นก็ริบหรี่ลงทุกที ถึงวันวันหนึ่งเรามีอายุมากขึ้น แทบไม่เหลือโอกาสให้ทำสิ่งสิ่งนั้น จึงเกิดความรู้สึกเสียดาย ที่ตอนนั้นกลัวที่จะทำสิ่งต่างๆ จนไม่ได้ทำมัน ถ้าทุกคนมีความกลัว ก็ขอให้ทุกคนก้าวข้ามไปให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก โดยสิ่งสิ่งนั้นต้องไม่ไปทำร้ายผู้อื่นด้วยนะคะ เรื่องที่ 3 เสียดายที่สนใจกับความคิดคนอื่นมากเกินไป เมื่อเราอายุมากขึ้น ก็แปลว่าเราผ่านช่วงเวลาต่างๆมาหลายปี และมีหลายครั้งที่เราเอาเวลาไปใส่ใจกับความคิดของคนอื่นมากเกินไป จนทำให้ช่วงเวลาชีวิตที่ผ่านมา เราเสียไปกับการสนใจความคิดคนอื่น จนลืมความคิดตัวเอง อยากย้อนเวลากลับไปเอาเวลานั้นคืน มันก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้ว เราไม่ได้บอกว่าการสนใจความคิดคนอื่นมันไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเราสนใจมากเกินไป แล้วเราเป็นทุกข์ มันย่อมรู้สึกแย่กับตัวเราแน่นอน ดังนั้น ถ้าสิ่งที่เราอยากทำมันไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร หรือไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกแย่ เราทำเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ความคิดที่เรามีต่อตัวเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เรื่องที่ 4 เสียดายที่ยุ่งกับงานตลอดเวลา เมื่อเราอายุมากขึ้น เราจะมองย้อนกลับไปว่า เวลาส่วนใหญ่ที่ผ่านมา เราแทบจะอยู่กับงานตลอดเวลา จนลืมหลายๆสิ่งรอบตัว ลืมวัน ลืมเวลา หรือลืมว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไรกันแน่ เรื่องที่ 5 เสียดายที่ทนอยู่กับความสัมพันธ์แย่ๆ มันเป็นเรื่องยากที่เราจะออกจากชีวิตใครคนหนึ่ง ยากจนเราต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนู้นแบบนี้ หรือเราพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจนเราเหนื่อย เพื่อที่จะคงความสัมพันธ์นั้นไว้ แต่อย่าลืมว่า ถ้าการเปลี่ยนแปลงทั้งสองคนในความสัมพันธ์โอเคที่จะเปลี่ยน มันก็โอเค แต่ถ้าเราพยายามที่จะให้เขาเปลี่ยน จนต่างฝ่ายต่างเหนื่อย การเดินออกมาจากชีวิตใครคนหนึ่ง มันก็ไม่แย่นะ นี่ก็เป็น 5 ข้อที่คนอายุมากขึ้นส่วนใหญ่เสียดายนะคะ นอกจากนี้ก็มีข้ออื่นๆอีกมากมาย แต่ที่เราเลือกมามี 5 ข้อหลักๆ ที่สำคัญที่อยากฝากไว้นะคะ ข้อมูลที่เราเอามาแชร์ มันก็เป็นข้อมูลจากมุมมองมุมมองหนึ่งเท่านั้น อย่าลืมว่าโลกนี้มีมุมมองต่อเรื่องต่างๆ หลากหลาย ดังนั้นข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลจากมุมมองมุมมองเดียว เราอยากให้ทุกคนพิจารณาไตร่ตรอง เอาแต่สิ่งที่คิดว่ามีประโยชน์เอาไปปรับใช้นะคะ ส่วนสิ่งไหนในคลิปที่คิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์หรือมันไม่โอเค ก็ทิ้งไว้ในคลิปไม่ต้องเอาไปปรับใช้นะคะ ใดๆก็คือเราก็อยากให้ทุกคนแลกเปลี่ยนมุมมองกัน เราก็จะได้เรียนรู้จากทุกคน ถ้าใครมีมุมมองอยากแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เผื่อข้อมูลที่คุณแชร์ นอกจากจะมีประโยชน์กับเรา จะได้มีประโยชน์กับคนอื่นด้วย ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ขอให้วันนี้และทุกๆวันเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เสริมนะคะ ทุกสิ่งที่เราเอามาแชร์ เราก็มีทำได้บ้าง ทำไม่ได้บ้าง แต่เราเห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้ทุกคน หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ